One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
ค่ะ สวัสดีค่ะ EP 2 แล้วนะคะที่เรามาพบกันในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะคะ กับแอปพลิเคชันเค้กวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกัน ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และก็ที่สำคัญกดกระดิ่งให้ช่องของติ่งด้วยนะคะ จะได้ติดตามกันเรียนรู้ไปพร้อมกันเก่งไปด้วยกันนะคะ บอกแล้วนะคะว่าติ่งไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ต่อไปนะคะ เรียนทุกวันเรียนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็เก่งเองนะคะ งั้นเราไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอะไร เราเข้าไปดูกันก่อนนะคะ วันนี้ติ่งคิดว่าเราจะเริ่มเรียนที่ระดับต้นก่อน เพราะว่าหลายๆ คนหลายๆ ท่านอาจจะยังไม่ได้เรียนนะคะ อาจจะยังไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษระดับต้น ส่วนใครที่เก่งแล้ว เชี่ยวชาญแล้วชำนาญแล้วก็แนะนำติ่งด้วยนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันเริ่มกันเลยนะคะ
Pattern 33. Can you explain? Can you explain that? Can you explain how it tastes? Can you explain why you did that? Can you explain to me what's wrong? Can you explain what this means?
นะคะในบทเรียนนี้นะคะเขาให้คำศัพท์เรามาทั้งหมด 4 คำศัพท์นะคะคำแรก explain นะคะแปลว่าอธิบาย explain แปลว่าอธิบายนะคะ how it tastes หรือว่า how it tastes นะคะแปลว่ารสชาติเป็นยังไง taste หรือว่า taste ตัวนี้นะคะแปลว่าลองชิมอะไรประมาณนั้นนะคะ wrong นะคะ wrong W R O N G นะคะ wrong แปลว่าผิดนะคะ แล้วก็อีกคำสุดท้ายคำที่สี่นะคะ mean แปลว่าหมายความว่านะคะ เอาเรามาเริ่มบทเรียนกันเลยนะคะ เรามาเริ่มบทเรียนกันเลย จากคำแรกก่อนนะคะ
Can you explain that?
เมื่อเราฟังแล้วเราก็พูดตามนะคะ มาดูว่าติ่งจะได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ Can you explain it?
Can you explain that? ติงได้ระดับ B นะคะ ออกเสียงหายไปตัวหนึ่งคือคำว่า that that นะคะ ลองซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเราติงได้แค่ระดับ B ถ้าเราออกเสียงไม่ครบนะคะ ออกเสียงไม่ถูกต้องนะคะ เนี่ยเขาจะมีคะแนนให้เราเลยว่าเราออกเสียงไปแล้วได้ระดับอะไรแล้วตัวไหนที่ผิดพลาดเขาจะขึ้นให้เราเห็นเลยนะคะ เดี๋ยวติงจะลองออกเสียงอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้ไหมคะ Can you explain that? Can you explain that? เยี่ยมเลยค่ะ รอบนี้ได้ระดับ A นะคะ ลองฟังเสียงติ่งดูนะ Can you explain that? โอเค ไปวลีต่อไปนะคะ ว่าจะผ่านไหมนะ
Can you explain how it tastes?
เมื่อเราฟังเสียงเขาแล้ว เราก็ฝึกสิคะ ทีนี้ลองดูว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่ เห็นไหมว่าข้อหนึ่งเนี่ยจึงได้ไปที่ระดับ A นะคะ
Can you explain how it tastes?
ฟังแล้วติ่งจะพูดดูนะคะ Can you explain how it tastes? Can you explain how it tastes? Can you explain how it tastes? โอ้ ได้แค่ระดับ B นะคะ เพราะคำว่า it taste หายไป taste หายไปนะคะ it taste หายไป ไหนลองซ้ำคำต่อไปนะคะ เราต้องฝึกฝึกบ่อยๆ ซ้ำๆ เดี๋ยวเราก็จะออกเสียงได้ถูกต้องเองนะคะคำต่อไปลองฟังดูนะคะ
Can you explain why you did that?
ฟังใหม่นะคะ
Can you explain why you did that?
ทีนี้ติ่งจะลองพูดดูนะคะ Can you explain why you did that? Can you explain why you did that? อ้าว หายไปคำสุดท้ายอีกแล้วนะคะ ออกเสียงไม่ครบอีกแล้วคำว่า that หายไปนะ จะลองอีกครั้งหนึ่ง ยังได้แค่ระดับ B เพราะว่าหายไปหนึ่งคำก็คือ that นะคะความหมายของคำว่า Can you explain why you did that? มันหมายถึงอธิบายได้ไหมว่าทำไมคุณถึงทำอย่างนั้น ซึ่งถ้าเรามันจะไปใช้กับประโยคที่เราสงสัยว่าเขาเนี่ยทำไมต้องทำแบบนั้น เราไม่เข้าใจเราก็สามารถที่จะถามเขาว่า Can you explain why you did that? นะเดี๋ยวติงจะลองออกเสียงอีกครั้งหนึ่งว่าดูซิว่าเขาจะให้คะแนนเราเท่าไหร่นะคะ Can you explain why you did that?
ขำตัวเอง
Can you explain why you did it that?
ขำตัวเองว่า จะได้ A เฉยเลยอ่ะดูสิ ได้ A เฉยเลย ดูนะคะได้ A เฉยเลยเนาะ ครบแปลว่าเราอ่านครบอาจจะออกเสียง ถ้าภาษาไทยเรียกอะไรติดอ่างเลยแต่ก็ออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ถูกต้องได้ระดับ A ด้วยนะคะ ลองฟังเสียงอีกครั้งหนึ่ง
Can you explain why you did it that?
ฟังแล้วก็ขำตัวเองนะแต่ โอเคคำต่อไปนะคะคำนี้ไม่รู้ติงจะออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ Can you explain to me what wrong นะคะแล้วฟังเสียงเขาดูนะคะ
Can you explain to me what's wrong?
Can you explain to me what's wrong?
Can you explain to me what's wrong?
ว้าว ครั้งเดียวผ่านเลยนะคะ ครั้งเดียวผ่านเลยแล้วก็ได้ระดับ A ด้วยนะ ติงเชื่อว่าถ้าเราฝึกทุกวันเราก็จะเก่งทุกวันจริงไหมคะอ่ะต่อเลยค่ะเดี๋ยวฟังเสียงติงอีกครั้งหนึ่ง
Can you explain to me what's wrong?
ได้ครั้งเดียวผ่านนะคะสำหรับประโยคนี้อ่ะต่อไปนะคะคำนี้นะคะ Can you explain what this means นะแล้วฟังเสียงเขาว่าใช่หรือเปล่า
Can you explain what this means?
Can you explain what this means นะคะ
Can you explain what this means?
ครั้งเดียวผ่านเลยนะ คุณผู้ชมมาลองดูไหมคะ Can you explain what this means? คุณอธิบายได้ไหมว่านี่หมายถึงอะไร อย่างเช่นในกรณีที่สาวๆนะคะ ไปเจอสามีกลับบ้านมามีรอยลิปสติกอยู่ปกเสื้อ แล้วอยากจะถามสามีว่า Can you explain what this means? แปลว่านี่มันคืออะไรประมาณนั้นแหละนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนกันไป 5 ประโยคเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกไหมนะคะ การเรียนรู้น่าสนใจหรือเปล่า ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะคะมันจะบันทึกไว้ให้เราแล้วเราสามารถที่จะมาทบทวนได้นะคะ ทั้งหมดวันนี้ 5 คำนะคะ 5 วลีนะ ติ่งได้ A ไป 1 2 3 4 แล้วก็ติด B ไป 1 นะคะ ซึ่งมันเป็นที่ติ่งเองที่ว่าติ่งออกเสียงไม่ครบหนึ่งคำที่คำว่า that นะคะคำนี้หายไป พอหายไปปุ๊บทีเนี้ยเขาก็จะตัดออกไปนะคะ แล้วเราก็สามารถที่กลับมาทบทวนได้อีกในวันหน้านะคะอ้าวล่ะค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะที่จะเรียนรู้นะคะ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดกับแอปพลิเคชัน Cakes นะคะ เรียนรู้ไปด้วยกันกับติ่งทุกๆวัน ทุกวัน7โมงเช้านะคะ รอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้กันเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้นะคะ เจอกันใหม่ทุกวัน7โมงเช้า เราจะมาเรียน Speak English กันด้วยกันนะคะ แล้วเราจะเก่งไปพร้อมกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ติ่งด้วยนะคะ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ติดตามกันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาเรียนรู้ด้วยกันอีก